โดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไร แต่จริงๆแล้วอะวิบากกรรมที่เรามีมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ สมาธิเป็นอันดับหนึ่งที่จะช่วยแก้กรรมเราได้ แล้วก็จิตเราที่มีความตั้งมั่น และมีความเพียร เรียกว่าขันติบารมี วิริยะบารมี ที่เราต้องอดทน ไม่ว่าจะนั่งไปเนี่ย การนั่งสมาธิอะ การที่เรานั่งไปประมาณ1ชั่วโมงแรกอะ แล้วพอ1ชั่วโมงที่2อะ มันจะทำให้เราอะเบาแล้วก็โล่ง และจิตเราจะโปร่ง และเราจะสามารถที่เรียกว่าละได้ แม้แต่ร่างกายเราเราก็ไม่ยึดละ แล้วเราก็จะมีพลังตรงนั้นเนี่ย เคยเข้าถึงไหม มันจะมีพลังตรงนั้น แต่เราไม่ได้ยึดอะไร ว่าเราจะต้องไปไหน จะต้องไปอะไร แต่ในภาวะตรงนั้นน่ะ มันจะสงบเย็น และมันจะเป็นภาวะที่เรียกว่า การเข้าถึงนิพพาน การเข้าถึงพระพุทธเจ้าไง เข้าใจยัง การเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่เราจะเข้าถึงความสงบ และเมื่อเราเข้าถึงตรงนั้นน่ะ มันจะละได้ มันจะสละได้ และมันจะไม่ยึดอะไร แล้วเราจะเข้าถึงตรงนั้นปุ๊บ พลังตรงเนี้ย มันจะเป็นพลังที่ออกมาจากตัวเรา ที่จะสะท้อน เรียกว่า ผลักดันวิบากกรรมที่เรามีออกไปจากตัวเราได้ และจะผลักดันเปิดทรัพย์ มันจะเกิดทรัพย์ทาง เรียกว่าภาวะกรรมดีที่เปิดเนี่ย มันจะเกิดทรัพย์ทางจิตปัญญาญาณ ปัญญาญาณจะเปิด เรียกว่าทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในจะเปิดออกมา ดันออกมา แล้วจะผลักดันให้เราอะรู้ว่า ปัญหาชีวิตเราเกิดจากอะไร ทำไมเราถึงต้องตกกรรม ทำไมเราถึงต้องเป็นแบบนี้ แล้วเราจะปลงได้ วางได้ และเราจะให้อภัยทุกคนได้มากขึ้น และเราจะเป็นผู้เสียสละเมตตามากขึ้น พอเราทำได้ปุ๊บ ทรัพย์ภายในเราเปิดแล้ว คราวนี้ทรัพย์ภายนอกก็จะดึงเข้ามา เราจะทำอะไร ธุรกิจอะไร ขอพรเทพเจ้า หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจ หรือว่าการที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ ที่เรากล้าคิดกล้าทำ มันก็จะประสบความสำเร็จได้ และเราก็จะได้ทรัพย์ภายนอกเข้ามา ที่จะมาจุนเจือตัวเรา ตามที่เราร้องขอกับเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะดึงงาน
อืม
ดึงเงิน ดึงสิ่งดีๆให้เรา ให้เราประสบความสำเร็จ แล้วเงินที่เราได้เนี่ย เราจะทำอะไร ช่วยเหลือตัวเอง ชำระหนี้สิน ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประเทศชาติ และช่วยเหลือโลกใบนี้อย่างไร นี่แหละคือหัวใจของคนที่มีเทพเจ้าอยู่เต็มหัวใจตรงเนี้ยกายสังขารอาจารย์แม่จะบอกเลยว่าท่านจะย้ำเสมอว่า
ครับ
ครอบครัวเรา เราต้องให้กินอิ่มนอนหลับก็จริง แต่การที่ เราเดินตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่ยึดนะ
อืม
แม้แต่ลูก แม้แต่ภรรยา แม้แต่ครอบครัวทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่ยึดเลย วันนี้ทำไมถึงต้องบอกว่าให้เข้าถึงในจิตของพระพุทธเจ้าล่ะ
แม่
ท่านต้องละให้ได้ ละแล้วก็ไม่ยึด
แม่รู้ไหมเนี่ย
แล้วก็วางได้
ผม
และทุกอย่างเราจะได้รับพลังความสุขอย่างอัศจรรย์นะ เข้าใจปะ
แม่เชื่อไหม ผมสวด เรื่องนั้นผมไม่มีเลยนะ
เรื่องอะไร
ที่จะไปยุ่งกับเมีย
อ๋อ
เฉยๆไปเลยนะนึกเฉยๆแต่ก่อนหน้านั้นนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
แบบแม่ผมไม่ได้ลามกนะ
อ่าอ่าอ่า
ก่อนหน้านั้นบอกโอ้โหแม่เนี่ย
เออเออ
เมื่อไหร่ลูกจะไม่ได้นอนอยู่ในบ้านวะ
เออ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 อ่าอ่าอ่า
กูจะแบบ เต็มที่ แต่พอ 10ปีนี้
พอเราปฏิบัติแล้ว
กู
มันวางไปเอง
เฉยๆ เออไม่คิดอะไร
ลดละกิเลสได้
เดินผ่านไปผ่านมากูเฉย
อ่า อ่า
ไม่คิดอะไร
ก็นี่ไง เพราะว่ารู้ไหมว่าพอเรามีจิตตรงนั้นนะมันจะสละมันจะละเรียกว่าอะไร การที่สละตัณหาคน
ไปพูดบางคนแม่งไม่เชื่อนะ
ผู้ที่ปฏิบัติเยอะๆอ่ะ
เออ
จะรู้สึกแบบว่าจิตเราอ่ะละกิเลสได้ละกามตัณหาราคะหรือว่าอะไรได้ทั้งหมดเลยเราจะสัมผัสตรงนั้นได้
ก็พระ ก็ที่เราเห็นข่าว
ของลูกสัมผัสได้ใช่ไหม
เออรักคือเฉย
ว่า ละได้พอปฏิบัติได้มันจะละไปเองคือแม้แต่อดีตเราจะมีตัณหาเยอะ
ๆเออ
ตัณหาหนาเรียกว่ากิเลสเยอะอยากจะมีเด็กอยากจะมีอะไรเยอะแยะแต่พอถึงเวลาพอเรามาปฏิบัติมันจะปลงได้นี่ไงมันจะละกิเลสทีละตัวอันนี้ลูกละกิเลสตรงนี้ไปแล้วแล้วก็กิเลสอะไรต่างๆที่เราเคยยึดเคยมีเนี่ยเดี๋ยวมันจะละได้พอละได้มันก็จะค่อยๆแบบว่าเราจะค่อยๆเข้าใจเหมือนกับตรงเนี้ยอาจารย์แม่จะบอกว่าอาจารย์แม่ทำหน้าที่ตรงเนี้ย
ใช่ เออ ไม่มีเออ
อาจารย์แม่ยังต้องแต่งตัวสวยยังต้องอะไรแต่บางวันก็ต้องไม่ต้องใส่ชุดขาวแล้วก็ไม่แต่งหน้าไม่อะไรเลยเหมือนกันถูกปะแล้วก็ การที่เราละเรื่อง อ่ะกิเลสความอยากการกินละใช่ไหม
อืม
เราต้องละละ กินเจกินมังใช่ไหมเราต้องไม่อยากกินอะไรเพราะว่าพอเราไม่ละปุ๊บเรามันจะมีความอยากพอได้กินเราก็อยากกินละ
อืม
หรือนึกถึงเปิดภาพดูในโซเชียลอ้าวอยากแล้วอยากไปที่นี่ที่นี่เราก็ต้องมาดูตัวเราจิตเรา แล้วก็การแต่งตัวอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมอ่ะอดีตใช่ไหม
อืม
อยากแต่งตัวสวยอยากได้ไปเที่ยวนู่นอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปเที่ยวแบบตามกิเลสอ่ะตามกิเลสที่เราจะต้องไปอ่ะมีคู่อ่ะกิเลสตัณหาราคะมันก็ต้องดับไปถูกปะมันค่อยๆดับทีละตัวทีละตัวหรือว่าอยากเมื่อก่อนอยากรวยอยากมีเบนซ์อยากมีรถหรูสปอร์ตอะไรเงี้ยอาจค่อยๆดับไป
อืม อืม
ท่านฝึกนะท่านฝึกอาจารย์แม่นะแต่ว่า ค่อยๆรู้ว่า เราจะต้องดับมันยังไงเมื่อภาวะอายุเท่าไหร่มันต้องไปทีละขั้น
อืม
มันไปทีละขั้นจริงๆแล้วก็พอเราปฏิบัติได้เราจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเราเอาอะไรไปไม่ได้ไงเราได้มาเราครอบครองสุดท้าย เราไปแค่จิตวิญญาณดี
อืม
บุญเรียกว่ากรรมดีกับกรรมร้าย
อืม
ดีกับชั่วที่เราจะเอาไปแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในโลกใบนี้ก็คืออะไรเราได้มาสุดท้ายมันไม่มีอะไรมั่นคงถูกปะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่เรายึดอะ แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเรา
อืมใช่ไปก็ไปแต่ตัว
ใช่ปะ ลูกเมียก็ไม่ใช่ของเราแล้วตรงเนี้ยจนอาจารย์แม่เข้าใจนะว่า เมื่อก่อนนะคิดนะว่าทำไมไม่มีลูกเมื่อก่อนเสียใจนะว่าทำไมไม่มีลูกอยากจะทำกิฟต์ทำอะไร แต่สุดท้ายพอรู้แล้ว ว่าพอไม่มีลูก พอมาทำหน้าที่ตรงนี้ไง มันไม่มีอะไรห่วงอะ
อืม อืม
มันไม่มีห่วง แต่ก็จะมีแต่ลูกศิษย์ที่ห่วงแล้วก็บางทีแบบว่า คือเหมือนกับว่าตรงเนี้ย พอมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วได้รู้ไงว่าการไม่มีลูกก็ไม่มีกรรมผูก การไม่คนไม่มีคู่ไม่มีสามีภรรยาก็ไม่มีกรรมผูกนะ
อืม
ยิ่งมีความรักความใคร่มันก็ยิ่งทุกข์อ่ะและเห็นหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นดาราคุณกิ๊กอะนะที่เขาไม่แต่งงานนะนั่นน่ะเขาเลือกถูกนะ
อืม อืม
จริงๆจนที่แบบอาจารย์แม่ก็เคยพูดนะว่าคู่ชีวิตอะการอยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็อยู่กันแบบเหมือนเป็นเพื่อน
เออใช่
เป็นดูแล ซึ่งกันและกันมากกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะมา
อืม
หึงหวงแหนหรือว่ากิเลสราคะหรือว่าอะไรมันไม่ใช่ละมันจะเป็นการเหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนมากกว่าดูแลกัน
อืม ใช่
เพราะว่า มันเกินภาวะที่เรียกว่าอันนั้นไปแล้วอะ
อืม
ในช่วงวัยรุ่นหรือว่าช่วงอายุน้อยๆเราอาจจะ ตรงนี้เราก็เยอะแล้วไม่ใช่น้อยนะ <laughs> ใช่ไหมจากการที่เรียกว่าประสบการณ์ที่แบบ มาอยู่ตรงจุดเนี้ยมันก็ทำให้มองเห็นว่า
อืม
ท่านก็ให้ปลงเดินตามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ค่อยๆละไปทีละอย่างตรงนี้อาจารย์แม่ก็มองว่าท่านก็ขออาจารย์แม่พระแม่นะพระมารดาพระแม่อุมานะท่านขอให้อาจารย์แม่ ต้องทำหน้าที่ตรงเนี้ย20 ปี
อืม
ที่แบบจะต้องแต่งตัวสวยเพราะหลังจาก20 ปีเนี้ยก็คงต้องวางแล้วไง คงต้องแบบว่าถือศีลแล้วอะ ก็คือได้ถวายสัจจะว่าต้องถือศีล8ตลอดชีวิตแล้วไง
อืม
พอแบบว่าครบ20 ปีอย่างเงี้ย แต่อาจจะแบบว่าอาจจะไป อินเดียไปเนปาลไปแสวงบุญต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า <coughs> คงไม่ได้มานั่งทำหน้าที่แบบนี้แล้วเงี้ย
ครับ
แต่ก็คงต้องให้คนรุ่นหลังๆแต่ว่าความตั้งใจก็คือเป้าหมายก็คือต้องมีวิหารมีวัดแขก ถวายให้กับท่านให้เป็นที่พึ่งให้คนมากราบไหว้
ก็ที่บอกว่าโอกาสจะซื้อไป้ดูไว้อย่างตรงไหน
ที่ใหญ่ขึ น ใช่ไหม